สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะ มีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันอีกแล้ว วันนี้แอดมากับ ADLV บ้างฮะแหมต้องบอกว่าช่วงนี้นะฮะ แบรนด์แฟชั่นเขาเดินกันแรงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น Celine นะฮะ Bulgari นะฮะ ช่วงนี้เขาก็เคลื่อนไหวกันน่าดูนะฮะอ่ะทางด้าน ADLV บอกว่า อ้าว ขอเคลื่อนไหวกันบ้างสิกับ street brand นะฮะ ต้องบอกว่าวิดีโอ ad ตัวนี้นะฮะ สวยงามมากมายเลยทีเดียวฮะ ในส่วนที่แอดมินชอบนี่คือการจัดแสงสีนะฮะ บอกเลยว่ามันดีมากมันดู smooth minimal เข้ากับแบรนด์มากเลยนะฮะ แล้วก็ movement ของ lisa ในคลิปนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าดีอีกเช่นเคยนะฮะ ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวของน้องนี่ขาย product ได้แบบว่าเนียนๆเลย แล้วก็ดูเข้ากันด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบคำว่าสวมใส่สบายนะ มันดูแบบ cozy นะ แบบน้องรูดทรงรูดซิปอะไรแบบนี้เนี่ย มันดูเข้ากันมากเลย แล้วก็ดูสบายตามากๆเลยนะฮะ ต้องบอกว่า ADLV นี่น่าสนใจเลยทีเดียวในการทำงานร่วมกับน้องนะอ่ะแอดกิฟฮะ ซื้อไหมเอ่ย ADLV
ก็จริงๆนะคะ ถ้าใจจริงมีตังก็คือซื้ออย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นแบรนด์ที่น้องประทานลงมาแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็น street brand ที่ราคาถูกที่สุดแล้วในบรรดาที่น้องหยิบจับสวมมงอยู่นะคะ ที่เหลือเป็น global brand นะจ๊ะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณหมื่นปลายแสน up อะไรแบบนั้นนะคะ แต่อันนี้ก็คือสามารถมีเสื้อหลักพันด้วยอะไรด้วยนะคะ เชื่อว่าหลายคนก็สามารถตาม lisa ได้เลยก็อย่างที่บอกค่ะ แต่แรกเลยน้องลิสก็บอกแล้วนะจ๊ะว่าอันเนี้ยเป็นแบรนด์ที่ยกเว้น เพราะว่าใส่มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกแล้วนะคะ น้องเป็นคนแต่งตัวเท่ๆนะ แล้วก็ เอ่อพอมีตรงเนี้ยชวนเข้ามาเชิญเข้ามาน้องก็ตอบรับ เพราะจริงๆอ่ะถ้าถามแอดเนี่ยทางค่ายเองหรือว่าถ้าด้วยมาตรฐานน้องอ่ะก็คงไม่ได้มานั่งรับ street brand แบบนี้เลยเนาะถ้าดูจากว่าแบรนด์อื่นๆที่ตอนนี้น้องถืออยู่ในมือนะคะ ก็แสดงว่าน้องชอบจริงๆนั่นแหละเออน้องชอบเราก็ชอบ น้องว่าดีเราก็ว่าดีนะทุกคนน้องหรือพี่บุ๋มก่อน อ่ะแล้วก็ขอนอกเรื่องนิดนึงนะคะ ต้องเมาส์มอยเลยว่าตั้งแต่น้องลิสกลับมาเนี่ยหัวกระไดไม่แห้งเลยนะทุกคน ถ้าเป็นบ้านใครนี่คือรื่นพืดพลัดเลยนะคะพอกลับมาก็รับงานเลยค่ะ เมื่อวานที่เราเห็นเนาะ
เมื่อวานก็สองงานใช่
ก็ถ่ายงานของเซรีน่ะตื่นเต้นจุงเบ
ขนาดขนาดในเมตาเวิร์สยังยุ่งเลย
ย เมตาเวิร์สนะโลกเสมือนจริงน้องยังทำงานเลยนะคะทุกคนก็มีสองงานหลักๆของน้องเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเขาปล่อย ad อีก คือตอนเนี้ยแอดว่านะใครที่มีแบบผูกสัญญากับน้องนะ เป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรก็แล้วแต่เตรียมเลยจ้ะจะทิ้งระยะเวลาไม่ได้เลย เพิ่งรับรางวัลมาไม่กี่วันจะต้องปล่อยทุกอย่างที่มีเกี่ยวกับน้อง เพราะว่ากระแสแรงจริงๆนะคะ ใครพลาดนี่คือเสียดายพูดได้คำเดียวจ้ะ ก็วันนี้แอดมาเมาท์มอยนะคะ ก็ต้องบอกว่าชอบมากที่น้องมีเสียงนุ่มๆ แบบว่า comfortable cozy อะไรอย่างนี้ ชอบสำเนียงน้องภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ไม่ชอบสำเนียงตัวเอง เพราะฉะนั้นจบคลิปดีกว่า แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ฝากเข้าไปดูด้วยนะทุกคน